สวัสดีครับมื้อนี้พามาชมพระเครื่องครับ มาเป็นถาดเลยครับ หลายอย่างหลายแนวครับ หลายอย่างหลายแนวครับ อันนี้ก็หลวงพ่ออาจารย์ออดบ่ครับ อันนี้มาได้มาเป็นแผงครับ อันนี้เขาเอิ้นว่าสะเก็ดดาวว่าซั่นครับ อันนี้ก็บ่รู้คือกันเนาะ มีหลายอย่างครับ มีหลายอย่างครับวันนี้ครับ มีหลายอย่างครับเด้อมีหลายอย่าง อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดครับหลวงปู่ทวด หลังก็สิเป็นรูปหล่อองค์เล็กพระอาจารย์โตครับหลวง อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จ แต่สมเด็จทางใดบ่รู้ครับ สมเด็จน่าจะเป็นเนื้อผงใบลานครับ อันนี้ก็จะเป็นท้าวมหาพรหมแล้วก็ สมเด็จปากน้ำบ่รู้ว่ารุ่นใดครับเนาะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็น พระพุทธชินราชครับ พระพุทธชินราช พระพุทธชินราช อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อคูณครับหลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณครับหลวงพ่อคูณ อันนี้ได้มาเมื่อนี้ครับมี พี่ๆที่ทำงานครับที่ทำงานเพิ่นให้มาเนาะครับเพิ่นให้มาเพิ่นว่ามัก สะสมพระเครื่องเพิ่นก็เลยให้มาเนาะครับเพิ่นก็เลยให้มา อันนี้ก็สิแม่นนะครับ แต่ว่ามันเป็นพระแตกครับได้เก็บไว้ในถุงครับ พามาชมหลายองค์เนาะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอา ใส่ละ อันนี้ก็จะเป็นพระรอดนะครับเนาะน่าจะเป็นพระรอด องค์เล็กๆครับ เหมาะสำหรับ ผู้หญิงครับ เด็กหน่อยเนาะครับเนาะที่ว่าบ่มักพระองค์ใหญ่เนาะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อยังบ่รู้ครับน่าจะเป็นเนื้อดินเผาครับ เนื้อดินเผาแต่บ่รู้ว่าเป็น หลวงพ่อยังครับต้อง ขอเวลาศึกษานะครับ อันนี้ก็จะเป็นสย สยส เป็นพระเพลีพินาศครับน่าจะเป็นของพระสังฆราชเนาะครับเนาะพระสังฆราชสยยเนี่ยเนี่ย เพิ่นให้มาเป็นถุงครับมื้อนี้เพิ่นให้มาเป็นถุงเลยครับ ให้มาเป็นถุง เพิ่นก็ใจดีเนาะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อปานแต่น่าจะเป็นพระสร้างใหม่นะครับพระสร้างใหม่ พระสร้าง ด้านใหม่ๆนะครับนี่ก็ด้านหลังก็จะเป็น ยันเนาะครับยันอักขระบ่รู้ว่าเกจิอาจารย์ได้สร้างเนาะครับเนาะ อืม อันนี้ก็จะเป็นนางกวักครับนางกวักเอ่อ วัดทั้งสกลครับทั้งโอ้ทั้งสกลนะสกลนสกลนครครับ นางกวักโภคทรัพย์ครับวัดยังผมเข้าไปเบิ่งแล้วครับแต่ว่าลืมลืมชื่อวัดเนาะครับลืมชื่อวัดแต่ว่า เป็นวัดสร้างปีสี่หกครับเป็นสร้างปีสี่หกครับสร้างสร้างปีสี่หกนะครับเนาะ อืมสร้างปีสี่หกอืม อันนี้ก็จะเป็น พญาครุฑครับพญาครุฑ เนื้อตะกั่วครับเนื้อตะกั่วก็ได้มาเท่านี้แหละครับมาบ่สมบูรณ์ปานใด อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อคูณครับหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณนะครับ เอิ้นรุ่นยังแล้วเนาะบัดนี้เนาะบ่เห็น อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อคูณครับหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับแต่ว่าเจแท้บ่รู้ครับ ล็อกเก็ต รอ รอห้าครับล็อกเก็ตรอห้าซื้อ ไปปักแขนเสือปักเสือเนาะครับเนาะปักเสือ อืม อันนี้ก็จะเป็นเศรษฐีโกมายังนี่แหละครับ <laughs> โอ้ยบ่รู้ชื่อครับจำชื่อบ่ได้เศรษฐีโกมารกุล อืม ตามประวัติก็คือเป็นพระที่รักษา พระพุทธเจ้านะครับช่วง ช่วงเจ็บป่วยอาพาธนะครับเป็น อันนี้เป็นผู้รักษานะครับตามประวัติตามประวัติที่มีมาเนาะครับเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพระแก้วครับพระแก้ว พระแก้ว อันนี้ก็จะเป็นท้าวเวสโอ้โหแม่น จ จตุคามบ่ครับ อาจจะเป็นจตุคามเนาะครับจตุคามช่วงนี้ก็เศร้าดังไปแล้วครับจตุคาม อืม องค์นี้ก็จะเป็นขุนแผนครับขุนแผนขุนแผนครับขุนแผน อืม ก็มีมากมายหลายองค์ครับเพิ่นให้มาเป็นถุงเลยครับมื้อนี้มาเป็นถุง อันนี้ก็พระรีลาครับแต่แต่ว่า หัวหักครับหัวหัก อันนี้เขาจะเอิ้นว่าลูกอมนะครับลูกอม ลูกอมเนาะครับเนาะ องค์นี้ก็จะเป็นพระสายอุดรครับสายอุดรอุดรธานีครับ ให้มาหลายองค์ครับก็ขอบขอขอบคุณเพิ่นนะครับมาสะสมไว้ครับสะสมไว้ สายมักสะสมเนาะครับเนาะ สะสม นี่ก็จะเป็นสมเด็จ สมเด็จอะไรเนาะ ของจังหวัดเลยครับของจังหวัดเลย สมเด็จของจังหวัดเลย องค์นี้ก็จะเป็นหลวงตาบัวครับหลวงตาบัวรุ่นทำคำแผ่นดินครับ หลวงตาบัวหลวงตามหาบัวนะครับทำคำแผ่นดิน ก็สิประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละครับเยอะแยะ เยอะแยะเยอะแยะ พระเก็บสะสมครับเก็บสะสม ก็ แบบนี้ก็มีครับเจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิม อันนี้ก็จะเป็น รูปภาพหลวงปู่จันทรีนะครับรูปภาพหลวงปู่จันทรี รูปภาพหลวงปู่จันทรีครับ สมเด็จ สมเด็จทุกวัดต้องมีระฆังครับ มีมากมายหลายองค์ครับสายนี้ก็มีครับสายนี้สายพระพระเยซูครับเนี่ย พระเยซูครับสายพระเยซู เป็นพระเนื้อดินครับพระเนื้อดิน เจแท้บ่รู้ครับแต่ว่ารู้ เพิ่นให้ฟรีมาครับ สายเครื่องรางครับตะกรุด ตะกรุดเก่าเก่าครับ ก็สิประมาณนี้แหละเนาะครับท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงเสียไว้แค่นี้แล้วเนาะครับโอ้ ขอบคุณเด้อครับที่เขาแวะเข้ามาให้กำลังใจครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อครับสวัสดีครับ